ก็
อันนี้คือนาจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห โอ้ไม่น่าเชื่อชะอำจะมีแบบนี้เนาะ
แต่น่า
ชอบอ่ะลูก ไม่อยู่บ้านหนูชอบอ่ะลูก อืมไข่ดาว เขากำลังเต้นอยู่ สวัสดีค่ะ น้องทับทับพ่อแดงแล้วก็แม่ตูน วันนี้เราสามคนก็มาเที่ยวชะอำก็จุดแรกที่เราจะมาเช็คอินก็คือที่หลงรักนาคาเฟ่ค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารให้น้องพักผ่อนกันเนาะ คืนนี้เราจะพักกันที่หัวหินค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาถ่ายหลงรักนาคาเฟ่ให้ดูกันค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะ เราก็ตาม Google Map มาเลยค่ะ เป็นจุดแวะพักระหว่างทางเนาะอยู่เส้นที่เราจะไปชะอำหัวหินเลยค่ะ ไม่ต้องวนรถกลับ เข้าไปอีกสามร้อยเมตร ครับผมยิ้มหวานได้เที่ยวอะครับ โอ้ เด็กบ้ากล้องก็จะประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> นี่ป้ายเขาบอกว่าคือที่เที่ยวแห่งใหม่ของเพชรบุรีต้องไปเช็คอิน ไปเราก็ไปเช็คอินหน่อย ก็
อันนี้คือนาจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อชะอำจะมีแบบนี้เนาะ
แต่น่า น่าจะเป็นช่วงเย็นนะช่วงเช้ากับช่วงเย็นน่าจะดีนะ
อ่าตอนนี้ร้อน โอ้คนพอสมควรนะเนี่ย ขนาดวันนี้วันธรรมดา ครับ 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 โหร้านลมดีมากข้างนอกมันดูร้อนๆใช่แต่พอเข้าในร้านอะเย็นมากลมโชยมาก คือไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ว่าไงพ่อหนุ่ม
คน คนก็มากันเยอะตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่นี่ไงล่ะ ไม่สนใจอะไรเลย ชอบอ่ะลูก ไม่อยู่บ้านหนูชอบอ่ะลูก
ตับตับ ตับตับ
ชอบไม่อยู่บ้าน บะ บะติงบะติงบะติงโบอีโบติงบะอีบะติงโบอีโบ มีความสุขเขาเนาะ บองมาเริงมาเริงชึงชึงชึงบองบองชึงชึงชึง เนื้อสองร้อยแต่ถ้ากะเพราถาดมีไข่ดาวสามฟองร้อยห้าสิบ เอาอะไรดี เมนูอาหารอยู่ที่ประมาณร้อยถึงสองร้อยค่ะ อย่าง ข้าวผัดปูใหญ่ก็สองร้อยข้าวผัดกุ้งใหญ่สองร้อย ต้มยำก็จะอยู่สองร้อยห้าสิบประมาณนี้ค่ะ ข้าวน้ำพริก ร้อยยี่สิบ กะเพราถาดร้อยห้าสิบประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งอะไร มาแล้วค่ะอาหาร ทับทับกินก่อนเพื่อนเลยค่ะ
ดูครับ อันนี้ก็ที่สั่งมาก็จะมี
นี่เป็นกระพงลวกจิ้มสองร้อยห้าสิบแล้วก็มีเป็นกะเพราปลาหมึก อันนี้จะสองร้อยค่ะแต่ดูดิ
ปลาหมึกหรือทะเล
ทะเลทะเล
ทะเลรวมเนาะ อันนี้ทับทับกินอะไรได้บ้างเนี่ย
กินปลากับผัก
กินปลาเยอะๆลูกจะได้ว่ายน้ำเก่งๆ
เขาคงพูดได้เขาพูดแตงกวาอีกแล้ว นี่ความหมุบเลยนะคะ ไม่ชอบปลาเหรอลูก อืมไข่ดาว เอาลวงหมด
ทับทามนี่ลูกกินข้าวแล้วเหรอเนี่ย
หวาน ทำนา แต่ว่าเดี๋ยวพอเรากลับกลับปุ๊บเราจะเก็บให้เขานะคะ เราไม่เคยปล่อยอย่างนี้ไม่ให้ไม่ให้ใครเขามาว่าเราแต่คือแบบ เราก็ปล่อยเขาตามสบายไปก่อน
ดูได้จากครัวนะครับ ที่ที่บรรยากาศคาเฟ่จริงๆนะครับคาเฟ่แบบ คาเฟ่ คาเฟ่ที่ มีสไตล์ คล้ายๆที่หลงรักนานะฮะแต่แค่
เขากำลังเต้นอยู่
ใช่ไหม
อ่ะอะไรเจทะเลใจ
ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ มีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นเยอะเลย มีขี่จักรยาน มีเรือเป็ด แล้วก็มีศาลาให้นั่งพักผ่อนด้วย ไม่แน่ใจว่าเสียค่าบริการเพิ่มไหม
ห้าสิบบาทมั้ง
ห้าสิบบาทเหรอ
จักรยานนะเห็นเขาเขียนไว้
อ๋อ โห
ครับขี่จักรยานไหมลูก กำลังเพลินกับ บรรยากาศ
บรรยากาศ เห็นเป็ดในน้ำนั่นไง เห็นเป็ดตัวนั้นน่ะ
อ๋อที่นี่เขาจะมีสนามเด็กเล่นให้ด้วย
ใช่ เป็นสนามเด็กเล่นเล็กๆ แต่ก็มีครบเนาะ มีบ่อบอลด้วยนะ แต่ทาทามน่าจะกลัวเพราะว่า อยู่ในมุมค่อนข้างมืด เขาจะไม่ชอบที่แบบมืดๆอบๆ ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊มสามสี่ <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ลูก
ก็เท่ากับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างรสชาติอาหาร
ก็ถือว่ารสชาติ เข้มข้นดีนะ อย่างกะเพราเผ็ดมาก แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดตุนว่ามันอ่อนไปหน่อย แต่โดยรวมตุนว่าถือว่าผ่านนะ ราคาอาหารกลางๆค่อนสูงนิดนึงเนาะ แต่ปริมาณเยอะค่ะ เป็นไงคะ อาทับจะไปขี่รถชมนาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
สนุกจุดๆ
กินก็กินไปนิดนึงกินไปนิดเดียวเอง
แต่เล่นคุ้มครับ
อาหารก็อร่อยแต่หนูกินไปหน่อยเดียว
เขาเหมือนไม่ชอบกินปลาต้ม
อ๋อ
ถ้าเป็นปลาทอดเขาไม่ยั้งเลย
อุตส่าห์ขับรถเข้ามาต้องลึกพอสมควรนะเนี่ยหนูทานไปหน่อยเดียว
มีบ้านบอลด้วยค่ะ ไม่รู้เขาจะเล่นไหม แล้วว่าเขาไม่ชอบ
เป็นยังไง
มันอยู่ใน มันไม่ถึงกับมุมอับหรอก แต่ว่ามันจะมืดไง
ทึมคึมทึมทึม
คึมคึมใช่เขาไม่ชอบ ถ้าเป็นเด็กไม่ชอบอะไรแบบ ทึมๆหน่อยก็ไม่เอาละกลัว
แล้วอันนี้อ่ะอันนี้จะเอาไหมเนี่ยสนไหมเนี่ย ไหวไหมลูก
แม่พาตำอะไรเนี่ย
แม่จะกลัวไปหมดเลยนะลูก
ตามงงหมดแล้ว อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> ขำเหรอลูก
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ กับแม่ตูนแล้วก็น้องทับทับแล้วก็ลากันไปด้วย ร้านหลงรักนา ก็ผ่านค่ะ ก็ใครผ่านมาก็ถือว่าเป็นจุดแวะเช็คอินก่อนที่จะเข้าชะอำหัวหินเนาะถือว่าบรรยากาศดีเลยค่ะ นี่เราเสียเวลากันมาชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป รีวิวโรงแรมที่เราพักกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ